น่าสงสารได้ไหมมันดูน่ารักชอบกลน่ะซึ่งพระเอกก็ได้หน้าแดงเหมือนกันนั่นเองแล้วก็บอกว่ากินอิ่มแล้วก็เข้านอนกันเถอะว่ายังไงพรุ่งนี้ก็มีสงครามชี้ชะตารออยู่และในเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็กำลังจะถึงเป้าหมายในอีก
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เอ่อเบบี้เบจิต้านะครับ ไปข้ามไป
หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรและพอหยุดรถแล้วเนี่ยทุกคนก็ได้ออกมาจากรถแหละครับเพราะต่อไปมันไม่มีทางเข้าไปนั่นเองต้องเดินไปต่อเท่านั้นและท้องฟ้าบริเวณนั้นก็เป็นแบบว่าครึ้มไปหมดเลยซึ่งที่นี่ถูกเรียกว่าป่าศิลาแถมโดล่าก็มีลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากนั้นพระเอกก็เป็นคนนำแหละครับบอกว่าโดรนนี่มันไม่เดินนะ <laughs> มันเหาะเอาเลยแล้วพอพวกเขามาถึงทางเข้าแล้วเนี่ยหมู่บ้านแห่งนี้มันก็ร้างอะนะครับแต่ทว่าพอเดินมาสักพักก็ได้เจอดอกที่เรียกว่าดอกฟ้าฝั่งอะนะแล้วก็มีบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ตรงกลางซึ่งมันก็ดูแปลกมากเลยนั่นเองจากนั้นพระเอกก็ได้เดินไปหาดอกไม้นั่นแหละครับแล้วก็จับดูเขาก็ได้พูดว่าพวกเรามาถูกทางแล้วแหละและก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ในบ้านนะนะทุกคนเลยหลบกันก่อนซึ่งมันก็มีคนคนหนึ่งที่ออกมาจากบ้านนั่นเองและเขาคนนี้ก็ดูเหมือนจะทำสวนอะไรสักอย่างอยู่ละมั้งเนี่ยกำลังจะออกมาขุดสตาร์ก็ได้ทำการสแกนใบหน้าแหละครับเพื่อตรวจสอบว่าคนนี้คือใครและพอเขาขูดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้โปรยเมล็ดอะไรบางอย่างลงไปแล้วก็น้ำล้นแล้วก็ได้ทำการถอนหญ้าด้วยนะดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนปลูกดอกไม้ดอกนี้แหละมั้งนะและจากที่สตาร์ได้สแกนดูก็พบว่าชายคนนี้ไม่มีพลังจิตนั่นเองโดล่าเนี่ยก็ใจร้อนเลยนะว่าอยากออกไปแล้วไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วจะต้องไปถามกับเจ้าตัวให้ได้และจากนั้นชายหูจอกก็ได้เข้าไปในบ้านและเขาก็ออกมาพร้อมกับถาดอาหารที่มีน้ำชาแล้วก็แตงหรือเปล่าแถมก็ดูเหมือนว่าเขาจะใช้ชีวิตแบบสงบสุขอีกด้วย
ผมเพิ่งสุ่มได้เมื่อวานนะครับก็เลยเอามารีวิวนะ เดี๋ยวไปดูท่าเบบี้กันก่อนนะครับ โจมตีเปิดเอฟเฟกต์เปิดเอฟเฟกต์ เออ เราไปดูเอฟเฟกต์กันครับ ก็เป็นการปล่อยพลัง การเล่นการออกไปนะครับ damage อันนี้เป็นเวลหนึ่งนะครับ ก็ damage หนึ่งพันหกร้อยห้า แล้ว ระยะห้าสิบจุดหนึ่ง ระยะเวลาการตี หกวินะครับ ผมก็จะอัพไปนะ อัพขั้นต่อไป เพิ่มระยะ ห้า เพิ่ม damage เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้เงินแปดหมื่นสองพันห้าสิบ โอ้โห
มาชมเบคอนกันหน่อยสิจ๊ะพี่ขาน้ำจิ้มน้ำจิ้มไข่โอ้ยเคี้ยวกรุบโอ้
อัพต่อไปก็บวกห้าระยะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บวก damage แปดหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบห้า
น่ากินมาก
ใช้เงินอัปเกรดเก้าหมื่นสองพันห้าสิบ
แบบสวยนะคะ เพราะว่า ซี พี Beauty Bacon เขาลดมาจะเพิ่มเนื้อขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูหน้า
เดี๋ยวอัพอีกนะครับ อัพขั้นต่อไปบวกห้าระยะแล้วก็บวก damage เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช้เงินอัพหนึ่งแสนหกหมื่นห้า
ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบ
มันพอดีมาก ลองเลยจ้า
อัพอีกขั้นนะครับ ก็เพิ่มระยะห้า เพิ่ม damage เหมือนเดิมนะครับ เพิ่ม damage หนึ่งแสนหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ใช้เงินอัปเกรดหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบ damage ก็จะอยู่ที่สามแสนนะครับ ก็เป็นท่าการเล่นกันเดิมครับ เรามาดูพลังครับ
และจากนั้นโดราก็ได้เจอหนูแล้วครับก็เลยบินขึ้นท้องฟ้าแล้วก็ตะโกนสลั่นเลยซึ่งนั่นก็ทำให้กลุ่มพระเอกถูกจับได้นะเขาคนนั้นก็ได้โบกมือทักทายบอกว่านี่ทางนี้ทางนี้ดูเหมือนเขาจะเป็นมิตรมากเลยนั่นเองพระเอกก็ได้โบกมือกลับด้วยเช่นกันพอผมเดินไปหาเขานะครับพระเอกก็ได้บอกว่าขอโทษที่มารบกวนนะคุณลุงคุณลุงก็ได้บอกว่าปกติไม่มีใครผ่านมาแถวนี้เลยนะพระเอกก็ได้
พลังคือสามแสนห้าหมื่น เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสองนะครับ ระยะเจ็ดสิบจุด หนึ่ง วินาทีการโจมตีหกวิ ก็เบจิต้าก็ มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ